5KRC 5K Run Club นะครับ คลับที่ชวนเพื่อนๆทุกคนวิ่ง 5 โลตลอดไป วันนี้เรามีนัดพิเศษนะครับ ไปทดสอบรองเท้าวิ่ง Mizuno Neo Vista กันนะครับ รุ่นที่ 2 เป็นรุ่นใหม่เลยนะ เราเจอกันที่เกษตรนะครับ และที่พิเศษกว่านั้นคือวันนี้เราชวนหมอมิยูมาด้วย เราอยากให้หมอมิยูมาเป็น pacer ในงานของเรานะครับ เราวิ่งแค่ 5 โลพอนะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะครับ ว่าวันนี้เพื่อนๆที่มาร่วมจอย 5K Run Club เนี่ยนะครับ ได้ลองทดสอบเจ้าตัว Neo Vista รุ่นที่ 2 แล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของเพื่อนๆกันนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับ Mizuno Neo Vista 2 นะครับแล้วก็การเลือกไซส์ของรองเท้าคู่นี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ
มาถามความเห็นของหมอมิยูกับ Neo Vista 2 หน่อยครับ วันนี้วิ่ง 5 โลตลอดไปใช่เปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ5โลตลอดไปเราไม่หลุดคอนเซปต์จริงๆจริงๆ5 โลตลอดไปค่ะ
ไม่อย่า วิ่งเกิน โอเค 5 โลตลอดไปกับ Neo Vista 2 เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ก็สนุกเพราะว่ามาวิ่งด้วยกันเพราะว่าเป็น5โลก็เลยรู้สึกว่าผ่อนคลายมากว่าเราจะได้วิ่งแค่5โลนะคะแล้วก็
เออ
วันนี้ก็เซอร์ไพรส์ที่ Mizuno มาให้ลองรองเท้า Neo Vista 2 ก็จริงๆชอบคู่นี้อยู่แล้วเพราะว่ามันสวยอย่างแรกเลยคือมันสวยใช่ไหมเนาะ
อืม อ๋อโอเค
อย่างที่สองก็คือหนูชอบคู่นี้ที่มันจะเด้ง เยอะกว่า Zen หนูเป็นคนชอบ Neo Zen Mizuno Neo Zen แล้วทีเนี้ยมันก็ทำคู่นี้ออกมาให้มันเด้งมากกว่าให้มันมีแรงส่งเยอะกว่าอันนี้คือสิ่งที่หนูชอบค่ะแล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักค่อนข้างหนักกว่า
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ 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 อ่า
Neo Zen นิดนึง ก็เลยมันอาจจะทำให้แบบ
อืม
เหมือนต้องใช้แรงเยอะนิดนึงอะแต่ว่ามันต้องใช้เวลา warm สักพักอะถึงจะแบบเครื่องติดอะไรประมาณเนี้ย
อ่าโอเคได้เลยครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับประสบการณ์ที่หมอมิยูแชร์มา
สำหรับหนูค่ะ
Neo Vista 2 ครับ 5 โลตลอดไป
Neo Vista 5 โลตลอดไป
เป็นยังไงบ้างตอนทำความเร็ว sprinting
ก็ผมว่าช่วงประมาณ 50 เมตรแรกก็จะหน่วงๆนิดนึงมันจะยุบโฟมจะยุบเยอะแล้วก็เด้ง
อืม
แต่ทีนี้พอเราไปสักระยะเนี่ยความเร็วมันเริ่มมามันก็ไปได้
อ่า
นะครับจริงๆก็ไปได้ถึง3หรือ2ปลายถ้าจะสับจริงๆแต่มันเหนื่อย
แต่มันต้องมีช่วงนิดนึงใช่ไหม
มันมีช่วงสตาร์ท ไกลหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าไม่ก็น่าจะไม่ได้เหมาะกับตรงนี้เพราะว่าใช้แรงเยอะ
โอเค กว่ามันจะจุดระเบิดกว่าจะมาถึงจุดที่มันตอบสนองได้แรงๆ
ใช่ ใช่
สับความเร็วได้ขึ้นได้ต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่
โอเคสายสับขอบคุณนะครับใส่ Mizuno Neo Vista 2 นะครับเลือกไซส์เป็นยังไงบ้างขอถามคนแรกก่อน ใส่ตรงไซส์หรือว่าเผื่อไซส์ครับ
ใส่ตรงไซส์ค่ะ
ตรงไซส์เลยใช่ไหมแล้วมันเหลือหรือว่ามันขาดหรือว่ามันกระชับยังไง
ใช่ รู้สึกว่าเหลือค่ะ
ใส่ตรงไซส์แล้วเนี่ยเหลือ ลดน่าจะดีกว่า
รถน่าจะดี
โอเคได้ครับ ใส่ Neo Vista ตรงไซส์หรือเป็นไงครับ
ตรงไซส์ค่ะ
ใส่ตรงไซส์แล้ว
ค่ะ
มันเหลือหน้าเท้าเยอะมากน้อยขนาดไหน
มันเหลือก็ไม่มากนะ
เหลือไม่มาก
เหลือไม่มากใช่
เหลือกำลังดีเหมือนกับที่ใส่คู่อื่นๆ
ใช่ อืมอืม ใช่ใช่ คือประมาณเอาใส่รองเท้าที่ตัวเองใส่คือได้240
โอเค
เออ
อ่ะอันนี้ลดไซส์ค่ะ
ลดลงมาแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ มันก็นิดนึงแอบ มีเหลือนิดนึงค่ะ
ยังพอมีเหลืออยู่อันนี้ลดแล้วจากปกติ
น่าจะตรงใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่คิดว่าถ้าใส่ตรงจะดีกว่าป่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่ตรงจะดีกว่าโอเคนุ่มดีนะครับ
นุ่มดี ค่ะ
มา เป็นไงครับใส่
อันนี้ใส่ตรงไซส์เลยค่ะ
ตรงไซส์เลย
ปกติใส่260นี้ก็260เลย
แล้วเป็นไงครับเหลือเยอะไหม
ก็ปกติเป็นคนหน้าเท้ากว้างค่ะ อันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันพอดีพอดีไม่ได้เหลือเยอะมากค่ะ
อ๋อถ้าหน้าเท้ากว้างจะพอดีพอดีเลยโอ้ใส่เป็นไงครับตรงไซส์หรือเปล่า
ใช่
ใส่อันนี้ลดไซส์ค่ะ
ลดลงมา
ลดลงมาค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนลดลงมา
ก็พอดีนะคะ
พอดี
ใช่
คือลดลงมาแล้วรู้สึกเหมือนใส่คู่อื่นๆประมาณนี้เลยปะ
ใช่ประมาณนี้
ประมาณนี้เลยใช่ไหมแปลว่าลดไซส์ก็กำลังดีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเท้ายาวไอ้เท้าเป็น
เท้าเรียว
บานกว้างเรียวใช่ไหมครับเรียวปกติเลยนะโอเคขอบคุณครับ
เรียวค่ะ ครับ
ใส่ตรงไซส์มารู้สึกเหลือเยอะกว่าปกติไหมหรือว่าไง
เหลือเยอะกว่าใช่
เยอะกว่า
มันเหลือเยอะกว่า
เยอะกว่าคู่อื่นที่เคยใส่
ใช่ครับ
ใส่ Rebellion Pro 3
ใช่ครับ
ไซส์เท่ากัน
ไซส์เท่ากันแต่ว่ามันเหลือมากกว่า
อันนี้เหลือมากกว่าใช่ไหมพี่โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณเชิญครับใส่
อ่า
อันนี้ใส่ตรงไซส์ครับผมแต่
ตรงไซส์นะครับ
ครับแต่รู้สึกว่ามันเหลือเยอะไปครับผมเหลือเยอะกว่าคู่อื่นครับก็น่าจะสามารถลดได้สักครึ่งหนึ่งครับ
อ๋อ ลดลงน่าจะครึ่งดีกว่า
ครึ่งเซนใช่ครับน่าจะดีกว่าครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
และในงานนี้นะครับเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรา Happy Birthday คุณหมอมิยูด้วย
สองคนเลย
พร้อมกับสมาชิกในกลุ่ม 5K Run Club นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากร่วมจอยกิจกรรมกับเรานะครับ 5K Run Club 5KRC สแกน QR หลังจบคลิปได้เลยนะครับ เรามานั่งพูดคุยกันเรื่องของรองเท้าวิ่ง แล้วก็ชักชวนกันออกไปวิ่ง 5 โลตลอดไป